แล้วเราก็ค่ะ <laughs> บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกตาดแส้ วันนี้เราก็อยู่ที่หลวงพระบางนะคะ เรามาพักที่เรือนพักแม่โขงตะเวนตกค่ะ ตรงนี้นะคะมีจุดชมพระอาทิตย์ตกนะ พระอาทิตย์จะตกตรงนี้เลยนะคะ
คืนหนึ่งประมาณ
เราก็มาจ่ายค่าพัก1คืนที่นี่ค่ะ คืนละเท่าไหร่คะ
คืนละ200,000
200,000นะคะ แล้วเราก็เช่ามอเตอร์ไซค์1วันด้วยค่ะ
แล้ว
ค่ะ
นี่เป็นค่าทาง ขอบใจเจ้า
จ้า แล้วยังไงก็ฝากเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ location อะไรเผื่อมีคนไทยแวะมาค่ะ
ได้ครับได้
ค่ะ โทรอะไรคะบอกได้เลย
เบอร์โทรเหรอครับ 0309209170
ติดต่อพี่อะไรคะ
ที่คุณชื่อคุณตุ้ยครับตุ้ย
โอเคค่ะ ติดต่อคุณตุ้ยได้เลยนะคะ ใจดีมากเลยค่ะ ให้คำแนะนำเดี๋ยวไปเที่ยวบอกเส้นทาง
ครับ
ถ้าใครสนใจมาติดต่อเบอร์โทรนี้เลยนะคะ
มี Wi-Fi ด้วย แล้วมันเนาะห้อง203เลยเนาะ ใช้ไฟไหม
แล้วเราก็จะพามาห้องพักของเราในคืนนี้นะคะ เป็นเตียงคู่ค่ะ ห้องเบอร์ 202 นะคะ นี่เลยค่ะ เตียงเข้ามาในห้องกลิ่นหอมแบบสะอาดมากเลยนะคะ ที่นี่เขาดูแลอนามัยดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่นอนนี่นะคะ นิ่มมาก มีผ้าขนหนู2ผืน แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ทีวี พัดลมนี้สวยมากเลยค่ะ เข้ากับเรือนไม้เลยนะคะ ส่วน แอร์อันนี้นะคะ เย็นฉ่ำชื่นใจเลยค่ะ ส่วนด้านในอันนี้นะคะ แยกไปเป็นห้องน้ำค่ะ เปิดออกมา เข้าไปดูตรงนี้เลยนะคะ กระจกสวยมาก นี่นะคะ เป็นกระจกแล้วก็ที่ล้างหน้าล้างมือนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำสะอาดมากเลยค่ะที่เนี่ย โซนนี้นะคะจะมีทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นค่ะ ส่วนห้องน้ำตรงนี้เลยนะคะ เป็นห้องชักโครก มีที่ระบายอากาศด้วยค่ะ รับรองว่าห้องไม่อับแน่นอน ชอบวิวด้านหน้าค่ะ เปิดประตูตอนเช้านะคะ เห็นแม่น้ำโขงค่ะ นี่พาไปดู พอเราเปิดประตูยามเช้า เราก็จะเห็นแม่น้ำโขงเลยนะคะ ตอนเย็น 203 นี่ห้องนี้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบเตียงใหญ่1เตียงนะคะ เข้ามาที่ห้อง 203 นี้จะได้เตียงใหญ่ๆเลยแบบนี้เลยนะคะ ทำเรื่องเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ ที่นี่ค่าบริการเช่า1วัน 100,000 แล้วก็ไปเติมน้ำมันเอาค่ะ มีใบนี้นะคะ ขับรถไปแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ให้ตำรวจดูได้นะคะ ว่าเราเช่ารถมาค่ะ หลังจากที่เราตรวจสอบความเรียบร้อยของรถนะคะ เราก็เปลี่ยนชุดเป็นกางเกงค่ะ พารถของเราไปเติมน้ำมัน 2 ลิตรค่ะ ลิตรละ 22,000 กีบค่ะ พร้อมลุยกันเลยนะคะ ทัศนียภาพสองข้างทางเป็นป่าเขาธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ ถนนที่เราขับมาก็ถนนดีมากนะคะ สามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยค่ะ แล้ว 15 กิโลของเรานะ ใช้เวลาแค่ 10 นาทีนิดๆ เราก็ถึงสถานี หลวงพระบางแล้วนะคะ จากมองมุมนี้นะคะ สถานีสวยงามมากเลย เบื้องหลังเป็นภูเขาลูกใหญ่ เห็นแล้วประทับใจมากค่ะ
ขึ้นไปวังเวียง
ביצים, עגבניות, קורנפלקס עם חלב.
ให้ดูนะ
ตั๋วรถไฟที่จะไปวังเวียงมี 3 รอบนะคะ รอบเช้า 6 โมงเช้าค่ะ รอบเที่ยง แล้วก็รอบ 6 โมงเย็นนะคะ รอบเช้าเราไม่สะดวกค่ะ เพราะตื่นไม่ทัน รอบเที่ยงเรามาจองนะคะ เขาบอกว่าเต็มค่ะ ผลสุดท้ายเราได้รอบ 6 โมงเย็นนะคะ เราจ่ายไปเป็นตั๋วชั้น 2 ค่ะ นี่ค่ะ ตั๋วได้แล้ว 100,000
ดูดิ
นี่ค่ะ ตั๋วที่จะไปพรุ่งนี้ตอนรอบ 6 โมงเย็นนะคะ
ทอน600,000 620,000
นี่ค่ะ
ไป
120,000ประสบการณ์ในการจองตั๋วที่หลวงพระบางนะคะ เขาไม่ต้องยื่นเอกสารแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรายื่นครั้งแรกที่ตอนเข้ามาน่าจะมีประวัติอยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ถามเขาว่าต้องดูพาสปอร์ตไหมเขาบอกไม่ต้อง ตอนนี้นะคะเรามาจองตั๋ว เราไม่ได้เช็คเวลาว่ามาจองเมื่อไหร่นะคะ แต่เราเดิน walk in เข้ามาตอนประมาณบ่ายโมงค่ะ ก็เห็นมีคนที่เข้าไปซื้อตั๋วกันแล้วค่ะ แสดงว่าเข้ามาปุ๊บสามารถจองตั๋วได้เลยนะคะ เราเข้าไปจองตั๋วชั้น2นะคะ ที่จะไปวังเวียง 119,000 ต่อ1ที่นั่งนะคะ ก็ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันต่อเลยค่ะ นี่เลยนะคะ สถานีรถไฟหลวงพระบางค่ะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ เป็นวิวภูเขาล้อมรอบเลยค่ะ เป็นสถานีรถไฟที่หันหน้ามองไปยังขุนเขานะคะ สวยมาก เราไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้านะคะ น้ำตกตาดแส้ค่ะ นี่คือป้ายใหญ่ ๆ เลยนะคะ ป้ายของน้ำตกค่ะ ถ้าขับรถมาจากทางสถานีรถไฟค่ะ ไม่ไกลนะคะ จะเจอป้ายเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอทางคล้ายๆ ทางลูกรังแบบนี้เลยนะคะ พอเราขับเข้าไปตรงๆนะคะ จะเจอชุมชนใหญ่มากเลยค่ะ ไม่เปลี่ยวนะคะ สุดทางจะเจอวัดนะคะ จากวัดตรงนี้ลงไปนะคะ จะเห็นว่ามีรถส่งนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ แล้วพอเจอทางลงนะคะ ก็คือเป็นทางที่ไปเที่ยวน้ำตกค่ะ ทางลงจะชันแล้วก็แคบนิดนึงนะคะ แต่ปลอดภัยค่ะ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ ค่าฝากรถมอเตอร์ไซค์คันละ 5,000 กีบค่ะ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกตาดแส้แล้วนะคะกำลังจ่ายค่าบริการเรือนะคะ
ช่วงหลังน้ำตกตาดแส้
ค่ะ นี่นะคะ ค่านั่งเรือเข้าไปไปกลับนะคะ อยู่ที่คนละ 15,000 กีบนะคะ2คน30,000ค่ะ นั่งเรือมา สบายดี
สบายดี
ซื้อน้ำซื้อในซอยก็เจ้าแดง
เอาอันนี้ถุงหนึ่ง
ไม่ใช่เครื่องใช่ไหม
ยังเลย
ไม่เครื่อง
ลืม
ใส่ได้บ่
อันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือลำนี้ไปเที่ยวน้ำตกตาดแส้กันค่ะ มาแล้วเรือมาแล้ว โทษนะคะ เรือลำน้ำตรงนี้ ไปโหลด ไปโหลด บ๊ายบายดูวิวข้างหน้าสวยมากเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้เรือก็ได้ออกเดินทางแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยวน้ำตกข้างในกันค่ะ น้ำตกตาดแส้นะคะ วิวสวยจริงๆเลยนะคะสองข้างทางค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชำระค่าเข้ากันนะคะ สองคนค่ะ คนละ15,000ค่าเข้าคนละ15,000ค่ะ นี่ค่ะเราไปซื้อตั๋วเข้ามานะคะ คนละ15,000ค่ะ หรือเงินไทยก็ประมาณ30 บาท ค่าเข้าไม่แพงเลยค่ะ เท่าอุทยานเราเลยนะคะ ค่าเข้าแค่15,000เองนะคะ30 บาทค่าบำรุงสถานที่ค่ะ โอ้เราตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ใกล้ๆด้วยค่ะ เราเห็นน้ำตกแล้วด้วยนะ เราจะลงเล่นน้ำตกกัน <laughs> ไปค่ะไปกัน อุ้ยดูสิชั้นน้ำตกอยู่ข้างล่างด้วย เฮ้ยสดชื่น เป็นน้ำตกที่เท่มากเลยเนาะต้องเข้ามาโดยเรือ เหมือนแบบว่า โอ้โห น้ำตกสวยมากเลยค่ะ โหเย็น สวยสุดยอด มีอาหารขายด้วยค่ะแล้วก็มีเบียร์ขายด้วย แต่ว่าเราจะทานข้าวกันที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากเลยทานไปด้วยเล่นน้ำไปด้วยค่ะไปกัน นี่น้องมาถึง โห น้ำตกสวยจัง น้ำเยอะมากเลยนะคะเนี่ยแล้วน้ำเป็นสีเขียวมรกตเลยทานข้าวกันตรงนี้คงจะแบบ ฟินมาก ว้าวสวยมากเลยค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าน้ำนี่เป็นสีเขียวมรกตมากเลยนะคะแล้วมีข้างบนสูงสูงตรงนั้นอีกค่ะส่วนด้านล่างนี่ก็เหมือนม่านน้ำเป็น curve เป็นชั้นๆนะคะน้ำตกตาดแส้นี่เป็นน้ำตกที่สวยงามมากๆเลยค่ะ มีเสน่ห์ของเขามากใครไม่มาที่หลวงพระบางและไม่มาที่นี่ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงบ้านต้นไม้นะคะซึ่งเดิมแล้วนะคะเขาเคยทำเป็นร้านอาหารมาก่อนค่ะมีจุดที่ให้นั่งทานอาหารอยู่ข้างบนด้วยนะคะข้างล่างก็จะเป็นน้ำตกวิวสวยมากๆเลยค่ะ น้ำตกด้านล่างนะคะ สวยมากค่ะ มีอาหารเป็นพวกส้มตำพวกข้าวเหนียวมีเบียร์มีเครื่องดื่มขายเต็มเลยค่ะ โอ้สวยมาก น้ำลึกไหมคะ น้ำลึกไหม น้ำลึกไหมคะ อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำตกข้างล่างกันนะคะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนค่ะ เพราะว่าน้ำไม่ลึกเลยไม่อันตรายด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ดูซิสาวๆนะคะ เขามายืนเรียงกัน 4-5 คนพร้อมกระโดดน้ำแล้วค่ะ
사랑을 했다. 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다. 볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말 그거면 됐다. 널 사랑했다. 우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면.
สวยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ จะดูว่าข้างบนน่ะเป็นยังไงลื่นไหมแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงต้นไม้ตรงนั้นนะคะ ไปกันเลยค่ะอยากเล่นแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกตาดแส้แล้วนะคะ ว้าวน้ำเย็นมาก ตอนนี้เราก็กลับมาจากน้ำตกตาดแส้แล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขาปิดพอดี 5:30ค่ะ แล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ขอปิดคลิปของที่เรามาเที่ยวน้ำตกตาดแส้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะไปชมวิวสวยๆตอนนั่งเรือกลับกันนะคะ เดินลงไปด้านล่างเลยค่ะ เวลาเรากลับนี่เราต้องรอกี่คนกลับคะ
นี่ตัวมาเท่าไหร่ 30,000
ใช่ค่ะ
ครับ
ซื้อมา30,000โอ้น้ำตกที่เราเล่นกันก็มาตกตรงนี้เหรอคะ
โอ้ตกตรงนี้
เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ คุณลุงจะไปส่งเราค่ะ ไปกันเลย โอ้เราเล่นกันสนุกมากเลยค่ะ
ชิบชิบชิบ
โอเค เดี๋ยวเราจะพาชมนะคะว่า ขากลับลำน้ำสวยมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเราจะกลับมาเยี่ยมใหม่นะคะ น้ำตกตาดแส้ค่ะ สวยมากๆเลยอ่ะ ชอบ ถ่ายรูปคุณลุงดิ คุณลุงกำลังพาไป กำลังออกจากน้ำตกตาดแส้แล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ พาชมลำน้ำนะคะ สวยๆเลยค่ะ เรามาถึงแล้วค่ะ โอ้สวยจังเลยเรือจอดเยอะ เยี่ยมค่ะ เยี่ยมค่ะแล้ว ว้าวเราถึงแล้วจ้า ไป กลับบ้านกันนะคะวันนี้สนุกมากๆเลยสบายดี ไปกัน ไปกันบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะหลังจากที่เราไปเที่ยวน้ำตกมานะคะเราก็มาถึงแล้วค่ะหลวงพระบางนะคะเป็นเวลา6 โมงแล้วนะคะอากาศกำลังดีเลยค่ะลองดูนะคะว่าชาวหลวงพระบางอ่ะเขาขับรถออกมาเที่ยวเขาไปทานอะไรกันนะคะเขาจะมีอาหารวางขายอยู่ข้างๆทางค่ะวันนี้เรา จะ ซื้อร้านค้าที่ชาวหลวงพระบางเขาทานกันนะคะ น่าจะอร่อยดี เราก็มาซื้อไก่ทอดนะคะชิ้นเท่าไหร่คะ
12,000
อันนี้ชิ้นละ 12,000ค่ะ
พอกันหมดแล้วบ่
เจ้าเจ้า
น่ากินมากเลยค่ะขับรถเลยไปแล้วขี่วนกลับมาค่ะ
เอาเนี่ยน่ะ
น่ากิน
เจ้าเจ้ามืดมืดเจ้า
พ่อค้าทำอยู่คนเดียววุ่นเลย <laughs> ขายดี
บ่มีคนก็บ่มี มาก็มาพร้อมกัน
12,000โอ้รวยมากเลยมีเป็นล้าน นี่นะคะเรามาทาน นี่เลย จะกินไก่หรือเป็ดปะ แค่นี้พอไหม เราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อแล้วไปทานที่โรงแรมของเรานะคะ เพราะว่ามีริมโขงนั่งเล่นได้ค่ะ วันนี้นะคะเราไปเที่ยวที่น้ำตกมากลับมาแล้วก็มาแวะซื้ออาหารค่ะเผอิญฝนตกจริงๆแล้วเราตั้งใจจะไปเดิน ทานกันที่ตลาดมืดนะคะ พอฝนตกเราก็เลยตัดสินใจซื้ออาหารมาทานกันที่หน้าระเบียงของที่พักของเราเลยค่ะ มาดูว่าเราแวะไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ที่หลวงพระบางเนี่ยค่ะ นี่เลยเราขับรถอยู่นะคะ เราเจอเขาขายอยู่ข้างถนนค่ะ เป็นไก่ทอดชิ้นละ 12,000ค่ะ อันนี้ก็ซื้อมา48,000 แล้วก็มีไส้กรอกนะคะ อันนี้ 15,000 แล้วก็หมกปลาไข่ค่ะ หรือหมกไข่ปลา อันนี้1,000นะคะ เอ้ย 10,000 10,000 นะคะ แล้วส่วนอันนี้นะคะ เป็นยำซึ่งก็แปลกมากเลยค่ะ เดี๋ยว จะเห็นตอนที่เราไปตักซื้อนะคะ เขาเป็นแบบว่าให้เราไปเลือกเหมือนเราเลือก หมูกระทะเลยอะค่ะ ว่าจะกินอะไรแล้วเขาก็ยำให้ อันนี้ราคาอยู่ที่ 37,000 ค่ะ นี่เขายำมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ มานั่งทานกันที่ริมแม่น้ำโขงมีคนล่องเรือด้วย บรรยากาศดีมากๆค่ะ เราชอบนะ ที่มานั่งทานกันตรงเนี้ย สบายๆค่ะ ขออนุญาตนะคะ ทานกันก่อนเลย นี่อยากจะบอกว่าไม่เคยทานตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมแล้วก็จะรีวิวให้ดูนะ นี่ ทานกันเลยค่ะ รสชาติไม่เหมือนยำบ้านเรา เผ็ดนิดๆ หวานหวาน หอมกลิ่นเครื่องเทศอะไรก็ไม่รู้ ไม่เหมือนยำบ้านเราเลย <laughs> ทานกันค่ะ รสชาติแปลกๆ ขอตัวก่อนนะคะ ไปทานกันก่อนค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ชมคลิปของเรามาจนจบนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ